กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการที่นี่ MV5 ค่ะท่านผู้ชมก็ยังสามารถส่งผลโหวตนะคะรวมไปถึงความคิดเห็นเข้ามาร่วมพูดคุยกันในรายการได้ค่ะหัวข้อทางด้าน SMS ของเราในวันนี้นะคะก็คือชินวัตรเว้นวรรคการเมืองยุติปัญหาหรือไม่ใช่ทางออกค่ะโดยในวันนี้นะคะทางด้านของนายนพดลปัทมาค่ะที่ปรึกษาทางด้านของกฎหมายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะคะได้มีการออกมาพูดนะคะว่าทางด้านของพันตำรวจโททักษิณรวมไปถึงครอบครัวนะคะได้มีการเสียสละยุติบทบาททางด้านของการเมืองเพื่อจะทำให้ทางด้านของบ้านเมืองนั้นเดินหน้าต่อไปโดยที่ก่อนหน้านี้นะคะก็มีทางด้านของข่าวลือออกมาว่ามีนักวิชาการบางส่วนนะคะออกมาพูดว่าถ้าหากว่าตระกูลชินวัตรนะคะมีการเว้นวรรคทางด้านของการเมืองอาจจะทำให้สถานการณ์บ้านเมืองนั้นดีขึ้นค่ะซึ่งตรงนี้นะคะถ้าท่านผู้ชมคิดว่ายุติปัญหาได้จริงๆจะสามารถทำให้ปัญหาทุกอย่างนั้นคลี่คลายก็กดหนึ่งค่ะแต่ถ้าคิดว่าไม่ใช่ทางออกก็ถ้าคิดว่าถึงเว้นวรรคทางด้านของการเมืองไปก็อาจจะไม่ใช่ประเด็นและไม่สามารถแก้ปัญหาได้เพราะปัญหาจริงๆอาจจะอยู่ทางด้านของอีกฝ่ายหนึ่งก็กด2นะคะจากนั้นก็ส่งมาได้ค่ะที่เบอร์ 4642201 ค่ะรวมไปถึงร่วมส่งภาพประทับใจนะคะเข้ามาในรายการของเราได้ค่ะผ่านทางช่องทาง MMS นะคะที่เบอร์ 4642311 ค่ะ ท่านผู้ชมคะในค่ำคืนนี้นะคะแขกรับเชิญค่ะที่ท่านให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันนะคะท่านเป็นผู้ประสานงานกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลค่ะอาจารย์สุดารังกุพันธ์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอพูดถึงสถานการณ์การเมืองในประเทศไทยโดยเฉพาะช่วงเดือนเมษาหรือว่าระยะเวลา 5 เดือนที่ยืดเยื้อผ่านมาเป็นเวลานานแล้วนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
โดยอาจารย์ได้มองภาพรวมของการเมืองไทยตอนนี้อย่างไรบ้างคะเพราะหลายฝ่ายคาดว่าหากมีการตัดสินคดีต่างๆจะมีการเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นค่ะ
ค่ะก็ยังมีอยู่ในภาวะที่สุ่มเสี่ยง
ค่ะ
ค่ะ
ในหลายๆด้านนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ การที่จะใช้ตุลาการพิวัตรนะคะซึ่งที่จริงก็ต้องเรียกว่าเป็นตุลาการวิบัติมากกว่าเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะทำให้ มีสุญญากาศทางการเมืองนะคะทั้งที่จริงๆโดยกฎหมายหรือว่าโดย กติกาสูงสุดนั้นก็คือรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะได้ออกแบบเอาไว้ที่จะไม่มีสุญญากาศใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ารัฐธรรมนูญนี่เรามีมานะคะหลายสิบปีมากแล้วนะคะตั้งแต่มีระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นกฎกติกาต่างๆมันก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะนักกฎหมายบ้านเรานี่ก็เก่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าก็ยังมีคนพยายามนะคะที่ ไม่มีช่องทางใดๆที่มันจะทำให้เกิดสุญญากาศก็พยายามจะตีความนะคะเกินเลยไปว่าเนี่ยตรงเนี้ย
ค่ะ
จะเกิดสุญญากาศได้นะคะ
ต้องการให้เกิดขึ้น
ใช่นะคะนี่ก็คือชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคนที่จะนำประเทศไปสู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะที่เป็น เหมือนเป็นเครื่องมือสำคัญ
ค่ะ
นะคะตรงนี้เนี่ยก็คือ คำตัดสินต่างๆนะคะซึ่งขณะนี้ประชาชนมีความเคลือบแคลงอย่าง
ค่ะ
อืม
มากนะคะนั่นก็คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะนับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่มีการรับเรื่องเอาไว้พิจารณานะคะ ในกรณีที่ การโยกย้ายนะคะเลขาธิการ
ค่ะ สมช
สมช.
ค่ะ
นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นการโยกย้ายอย่าง เป็นธรรมนะคะแล้วก็ในชั้นของศาลปกครองเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าเป็นการ ใช้อำนาจโดยมิชอบแต่อย่างใด
คือจริงๆ
อืม
นะคะ
ก็สามารถทำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ทำได้ค่ะนะคะก็มีการติติงไปที่เรื่องของขั้นตอนอะไรบางอย่างนะคะแต่ว่าการใช้อำนาจไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความพยายามโดยการยื่นเรื่องเข้ามานะคะซึ่งมันผิดตั้งแต่ที่ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องเอาไว้นะคะทั้งที่ไม่มีอำนาจเลยนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่ได้
ค่ะ อืม
เรียกว่า เหมือนจะสะสมแต้มเก็บมาไว้นะ
อืม
ค่ะ
และที่น่าจะมา ดูเหมือนว่าจะพยายามกันอย่างจริงจังในเรื่องที่จะให้มีการปปช.ชี้มูลนะคะความผิดของคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
และก็นายกรัฐมนตรีนะคะแล้วในที่สุดเนี่ยก็จะทำให้เหมือนกับว่าสามารถที่จะทำให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยสิ้นสภาพไปนะคะแล้วก็จะทำอย่างไรนะคะก็คือเหมือน
อืม
จะไม่มีนายรักษาการนายรัฐมนตรีรักษาการรัฐบาลอีกต่อไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือความมุ่งหวัง
อืม
นะคะของฝ่ายที่พยายามจะ ทำให้เกิดภาพอันนี้นะคะความหวั่นวิตกอันนี้อยู่ตลอดเวลานะคะซึ่ง
ค่ะ
ทางออกเดียวขณะนี้คือการเลือกตั้ง
อืม
อืม
นะคะคือการเลือกตั้งหมายไม่ใช่เป็นคือหลายคนเนี่ยไปพยายามบอกว่า คนที่ต้องการให้มีการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ เห็นกลไกการเลือกตั้งเนี่ยสำคัญเกินกว่าความเป็นประชาธิปไตยซึ่งจริงไม่ใช่นะคะการเลือก
ค่ะ อืม
ค่ะ
ตั้งเป็นหนทางไปสู่การได้มาซึ่งสมาชิกผู้แทนสภาผู้แทนราษฎรนะคะเมื่อมีสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็จะมีที่ประชุมนะคะที่ประชุมของ
ค่ะ
ความเห็นต่างๆที่สามารถจะนำข้อขัดแย้งต่างๆเนี่ยมาสู่ข้อยุติได้
ค่ะ อืม
นะคะและมีความชอบธรรม
ค่ะ
นะมีความชอบธรรมอย่างเดียวเลยที่มีความชอบธรรม
อืม
ค่ะ
เพราะมวลมหาประชาชนของกปปส.ก็ไม่ชอบธรรมใช่ไหมเพราะเป็นคนกลุ่มเดียวฝ่ายเดียวความเห็นด้าน
ค่ะ อืม
อืม
เดียว
ค่ะ
นะคะหรือว่าคนเสื้อแดงเองก็ตาม
ค่ะ
นะคะถ้าเป็นแต่คนเสื้อแดงอย่างเดียวก็ไม่ชอบธรรม
อืม
นะคะเพราะว่าก็เป็นความเห็นด้านเดียวเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นต้องเป็นเสียงประชาชนส่วนใหญ่ทั้งประเทศ
เสียงประชาชน1สิทธิ์ 1เสียงทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน
อืม ค่ะ
ใครไม่มาใช้สิทธิ์ถือว่าได้ เป็นการที่เขาเนี่ยไม่ใช้สิทธิ์เอง
อืมไม่ใช้
อืม
นะคะค่ะก็คือเขาละเว้นไปเอง
สิทธิ์เอง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแต่ใครต้องการจะมีส่วนนะคะในการหาข้อยุติให้กับความขัดแย้งในบ้านเมืองเนี่ยต้องมาใช้สิทธิ์นะ
อืม
อืม
เอาล่ะประชาชน 20 ล้านคนเนี่ยได้ไปใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วทำหน้าที่ดี
ค่ะ
ค่ะ
มากนะ
อืม
ฝ่าฟันไปนะคะแต่ว่าไม่สำเร็จนะคะใน ทั้งกระบวนการทำให้การเลือกตั้งนี่ก็ค้างคามานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จนณบัดนี้เนี่ย แต่จริงๆก็คือยังไม่โมฆะใช่ไหมนะเป็นที่ชัดเจนแล้วนะคะว่าไม่ได้มีการเลือกตั้งโมฆะแต่อย่างใดจึงเป็นหน้าที่ของคนที่ควรทำหน้าที่นั่นคือกกต.
ค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นกกต.เนี่ยถ้าไม่ทำหน้าที่ก็จะยิ่งเป็นองค์กรอิสระที่เพิ่มปัญหานะคะให้กับความสุ่มเสี่ยงอันนี้ที่เรากำลังกังวลว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเอ่ยปปช.เอ่ยนะคะที่กำลังจะ
ค่ะ
เติมเชื้อไฟนะคะให้ดูเหมือนว่าประเทศเนี่ยเข้าสู่ภาวะสุญญากาศซึ่งจริงๆไม่ใช่นะ
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
กกต.ควรจะทำพาออกไปใช่ไหมคะพาออกไปจากวิกฤตนี้ได้นะคะด้วยการทำหน้าที่ของตัวเองที่ควรทำนี่แหละนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่
อืม
อาจารย์
เราก็เห็นว่าก็ยังไม่มีสัญญาณที่เราสบายใจเท่าไหร่นะสำหรับกก
ค่ะ
ค่ะ
ต.ใช่ไหม
อืมค่ะ
ค่ะอาจารย์รวมไปถึงพรุ่งนี้นะคะอาจารย์ทางด้านของกกตเนี่ยเขามีการเรียกประชุม
ค่ะ
64 พรรคการเมืองเพื่อจะหาทางออกทางด้านของวันเลือกตั้งอาจารย์คิดว่าตรงนี้เนี่ยช่วยได้จริงไหมคะอาจารย์
ใช่ ก็ช่วยได้นะคะเพราะว่าการพูดคุยหารือเนี่ยมันดีเสมอแหละนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการพูดคุยไปเรื่อยๆหรือสารเสวนาพูดคุยปรึกษาอะไรเนี่ยถ้ามันไม่เกิดข้อยุติไม่มีประโยชน์
อืม ค่ะ
อืม
นะก็คุยกันได้ไปตลอดทั้งวันแหละนะคะจะกลายเป็นสภากาแฟแล้วยังไงนะคะเพราะประเทศชาตินี่รออยู่
แสดงว่าคุยเฉยๆไม่ได้ต้องสรุปออกมาด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันต้องการ
ค่ะ
สภาผู้แทนราษฎร
อืม
ต้องการรัฐสภานะคะอย่างที่บอกว่ามันมีเป็น
ค่ะ
สถาบันเดียวที่มีความชอบธรรมในการใช้อำนาจแทนประชาชน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มวลมหาประชาชนของกปปส.ไม่มีนะ
ค่ะ
ไม่มีความชอบธรรมหรือคนเสื้อแดงเองนปช.ก็ไม่ได้มีความชอบธรรมในการ
อืม
ค่ะ
ตัดสินแทนประชาชนทั้งหมดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูล่าสุดนั้นเห็นทางนายสมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าขณะนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนจะสับสนบทบาทตัวเอง
ใช่ค่ะอาจารย์ อืม ค่ะ
อืม
เพราะเขาเนี่ยเคยเป็น PNET นะคะ PNET เนี่ยซึ่งก็คือใครนะเป็นองค์กรเหมือนองค์กรที่NGO
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะที่มาตรวจสอบการเลือกตั้งนะคะเวลาคนตรวจสอบอะไรเนี่ยก็หมายความว่ามันจะมีการเรียกว่า
ค่ะ อืม
ตั้งไว้ก่อนว่าอาจจะมีตั้ง
อืม
ข้อสันนิษฐานไว้ใช่ไหมสมมุติฐานไว้
อ๋อตั้งสมมติฐานหรืออะไรแล้วอืม
ค่ะ
ว่าอาจจะมีการทุจริตการประพฤติไม่เที่ยงตรงนะไม่สุจริตเที่ยงธรรมในกระบวนการนั้นๆนะคะเช่นเมื่อเขาไปตรวจสอบการเลือกตั้งเขาก็ต้องตั้งสมมติฐานนี้ไว้
ค่ะ อืมอืม
เพื่อที่จะไปตรวจสอบให้มันละเอียดถี่ถ้วนถูกไหมคะ
ค่ะ
อืมค่ะ
แต่ถ้าพอคุณมาเป็นกกต.นี่มันพลบทบาทนะ
ค่ะ
ขณะนี้นายสมชัยนะคะก็ต้องบอกว่าคุณเป็นกกต.
ค่ะ
อืม
คุณมีหน้าที่จัดการเลือกตั้งอย่างเดียวไม่มี นะคะไม่มีสิทธิ์นะคะที่จะมาถามว่าเลือกตั้งดีไหมหรือเลือกตั้งไม่ดีถูกไหม
อืม ค่ะ
อาจจะผิดบทบาทไปนิดนึง
อืม
คือเมื่อเป็นกกต.ก็คือคุณยอมรับใช่ไหมคะใน
ค่ะ
ค่ะ
การเลือกตั้งนะคะว่าเป็นนกลไกสำคัญ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องจัดเลือกตั้ง
ค่ะ
ให้ได้
หน้าที่คือต้องจัดเลือกตั้ง
อืม
ใช่นะคะแต่ขณะนี้เนี่ยการนัดประชุมในวันพรุ่งนี้ดิฉันยังหวั่นใจ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะว่ามีลักษณะเนี่ยเหมือนคุณสมชัยเนี่ยจะไปทำบทบาทเหมือนตัวเองเป็นพีเน็ตเหมือนเมื่อก่อนก็คือเอาพรรคการเมืองต่างๆมาพูดคุย
อืม
ค่ะ
นะคะเรื่องนโยบายนะคะหรือว่าไปตรวจสอบการเลือกตั้งต่างๆนะคะซึ่งไม่ใช่นะคะ
อืม
ขณะนี้เนี่ยคุณควรที่จะคิดเอาเองแหละในสำนักงานของพวกคุณนะคะไม่ต้องมาอันนี้ในส่วนการจัดการเลือกตั้งนะคุณควรจะไปคิดกันมาให้ถี่ถ้วนครอบคลุมว่าจะทำอย่างไร
ค่ะ
อะไรบ้างที่มีความจำเป็นในการทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
อืม
นะคะเรียบร้อยนะคะเสร็จสมบูรณ์
ค่ะ
นะและไม่เกิดความเสียหายกับประชาชนนะต้องไม่เหมือนคราวที่แล้วนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ที่มีผู้ที่บาดเจ็บนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งลุงอาแก้วที่ขณะนี้ก็ยังอยู่ในสภาพ
อืม
เป็นอัมพาตอยู่แบบนี้นะคะต้องไม่เกิดกรณีที่รุนแรงแบบนั้นนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
คะ
ค่ะ
ทุกคนได้มีโอกาสใช้สิทธิ์นี่เป็นหน้าที่ของสำนักงานกกต.นะไม่ใช่หน้าที่ของพรรคการเมืองต้องมาช่วยคิด
ค่ะ
เมื่อคุณคิดรูปแบบมาเสร็จแล้วเนี่ยคุณมาหารือนะคะขอความร่วมมือกับทางพรรคการเมืองมันควรจะเป็นเช่นนั้นและคุณคิดว่าอะไรที่เป็นนกลไกนะที่สำคัญในการที่จะทำให้การจัดการเลือกตั้งของกกต.เนี่ยสำเร็จนะคะคุณต้องการความร่วมมืออะไรอีกเนี่ยคุณก็มา
อืม ค่ะ
ค่ะ
ขอความร่วมมือเอา
ค่ะ
อืม
พรรคการเมืองให้ความร่วมมือเรื่องนี้หน่อย
อืม
นะคะทางหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงขอให้ความร่วมมือด้านนี้หน่อยนะคะอย่างนี้มันถึงจะเป็นบทบาทที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ขณะนี้เนี่ยเราเห็นว่าเขากลายเป็นเหมือนคนจัดสารเสวนานะ
อืม
มีการออกมาออกข่าวนะคะว่าจะให้พูดกันคนละ1นาทีครึ่งพรรคการเมืองละ 1นาทีครึ่ง
อืม ค่ะ
ถ้าพูดแล้วเนี่ยยังเห็นไม่ตรงกันนะคะจะแบ่งฝ่ายเป็นฝ่ายไหนต้องการชะลอการเลือกตั้ง
ค่ะ
ฝ่ายไหนต้องการเร่งรัดการเลือกตั้งนะคะแล้วก็ให้ถกเถียงดีเบตกันไป
อืม
แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ข้อยุติก็ให้ประชุมต่อ
ค่ะ
ค่ะ
ประชุมไปเรื่อยๆจนกว่าจะข้อเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่มันจะมีข้อยุติคะ
ใช่ค่ะเหมือนกับมันยังไม่ชัดเจนอืม
ยังไม่มีข้อวินิจฉัยที่ตรงประเด็นจริงๆค่ะอาจารย์
ค่ะ
มันไม่ใช่แม้แต่ตั้งโจทย์เลยด้วยซ้ำโจทย์ของ
อืม
ค่ะ
คุณไม่ใช่ว่าควรจะเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งเลือกตั้งช้าหรือเร็วไม่ใช่โจทย์
ค่ะ อืม
ค่ะ
ของคุณคือทำอย่างไรให้เลือกตั้งสำเร็จ
อืมค่ะอาจารย์
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถามว่าพรุ่งนี้เรามีความหวังอะไรกับทางกกต.สมชัยบ้างนะคะ
อืม
ค่ะ
น้อยมากนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็อยากให้พี่น้องประชาชนท่านผู้ชมเนี่ยนะคะช่วยกันแสดงออกให้
ค่ะ
อืม
มากๆว่าต้องการเห็นการเลือกตั้งเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด
ค่ะ อืม ใช่ค่ะอาจารย์ถือว่าพรุ่งนี้ก็ต้องจับตามองการประชุมของกกต.กันนะคะว่า
ค่ะ
ค่ะ
จะออกมาเป็นอย่างไรช่วงหน้าก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นโดยเฉพาะทางด้านของการทำหน้าที่ปปช.เป็นองค์กรอิสระอีกหนึ่งองค์กรที่ถูกจับตามองเช่นกันนะคะอาจารย์เดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันค่ะ
ค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ช่วงหน้าเรายังอยู่กับอาจารย์สุดากันต่อค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการที่นี่ MV5 ค่ะท่านผู้ชมก็ยังสามารถส่งผลโหวตนะคะรวมไปถึงความคิดเห็นเข้ามาร่วมพูดคุยกันในรายการได้ค่ะหัวข้อทางด้าน SMS ของเราในวันนี้นะคะก็คือชินวัตรเว้นวรรคการเมืองยุติปัญหาหรือไม่ใช่ทางออกค่ะโดยในวันนี้นะคะทางด้านของนายนพดลปัทมาค่ะที่ปรึกษาทางด้านของกฎหมายนะคะของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้มีการออกมาพูดนะคะว่าทางด้านของพันตำรวจโททักษิณและครอบครัวนะคะได้มีการเสียสละยุติบทบาททางด้านของการเมืองเพื่อให้ประเทศชาตินั้นมีการเดินหน้าต่อไปโดยที่ก่อนหน้านี้นะคะมีข่าวลือออกมาว่าทางด้านของนักวิชาการอิสระบางส่วนนะคะมีการออกมาบอกว่าอยากให้ทางตระกูลของชินวัตรนั้นมีการเว้นวรรคไปเพื่อที่จะสามารถยุติปัญหาได้นะคะถ้าท่านผู้ชมทางบ้านคิดว่าตรงนี้เนี่ยสามารถยุติปัญหาได้จริงจบปัญหาได้จริงก็กด1นะคะแต่ถ้าคิดว่าไม่ใช่ทางออกถ้าคิดว่าถึงทำไปแล้วเว้นวรรคทางด้านของการเมืองไปแล้วก็ไม่ใช่ทางออกอยู่ดีเพราะว่าปัญหาที่แท้จริงอาจจะอยู่ที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่ทางด้านของการเว้นวรรคทางด้านของการเมืองก็กด2นะคะจากนั้นก็ส่งมาได้ค่ะที่เบอร์ 4642201 ค่ะรวมไปถึงร่วมส่งภาพประทับใจนะคะเข้ามาในรายการของเราได้ค่ะผ่านทางช่องทาง MMS นะคะที่เบอร์ 4642311 ค่ะและในช่วงนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับอาจารย์สุดารังกุพันธ์ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะช่วงนี้เราก็จะมาพูดถึงหนึ่งองค์กรอิสระที่เป็นที่จับตามองในการพิจารณาคดีโครงการรับจำนำข้าวของนายกรัฐมนตรี
ค่ะ อืม
ว่าตอนนี้ทางด้านปปชเองก็เหมือนจะมีการเร่งพิจารณาคดี
ค่ะ
รวมทั้งมีการตัดพยานออกให้เหลือเพียงแค่ไม่กี่ปาก โดยอ้างว่าตัวเองก็มีหลักฐานเพียบพร้อมแล้วก็พยานก็เพียงพอแล้วในการตัดสิน อาจารย์คิดว่าทางด้านของปปชเองเนี่ยมีการสองมาตรฐานในการทำงานแบบนี้หรือเปล่าคะ
ค่ะก็เป็นที่เคลือบแคลงนะคะจนเรียกว่าประชาชนนี่ก็เสื่อมศรัทธาไปกันเยอะแล้วนะคะกับ
ค่ะ อืม
องค์กรสำคัญนี้นะองค์กรที่สำคัญมากนะค
ค่ะ
ค่ะ
ะป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะซึ่งถือเป็นองค์กรที่ใน
อืม
โลกสากลเนี่ยถือว่า องค์กรอย่าง การเลือกตั้งเนี่ยคณะกรรมการการเลือกตั้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ยนะคะและคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ย
ค่ะ อืม
ถือว่าเป็น3องค์กรที่เป็นสากล
ค่ะ
ค่ะ
นะจำเป็นต้องมีทุกประเทศนะคะถ้าประเทศไหนไม่มีเนี่ยก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่า
อืม
ยัง ไม่สามารถที่จะ เรียกว่าเข้าสู่ความเป็นระดับนานาชาติได้นะคะของใช่ค่ะ
อืมเป็นระดับสากลได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรที่เหมือนภาคบังคับเลยอะต้องมี
ค่ะ
ค่ะ
นะคะทีนี้มีแล้วเนี่ยนะที่มาเนี่ยมันเป็นปัญหาของเราตั้งแต่ต้นว่า
อืม ค่ะ
ในปปช.ชุดเนี้ยนะคะเขามาจากคณะรัฐประหาร 19
อื
ค่ะ
กันยายน 2549 นะคะซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วแหละนะคะเพื่อให้
ม ค่ะ
กลับไปนะคะสู่ความเป็นองค์กรที่มาเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะคะแต่ไม่เป็นไรก็อยู่ในเราประเทศเรามันอยู่ในภาวะที่ว่าจะต้องให้มีรัฐสภาเพื่อแก้ปัญหานี้นะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าขณะนี้เนี่ยการอันนี้มันก็คือ ที่มาแต่พฤติกรรมและการกระทำของปปชเนี่ยนะคะซึ่งมันเป็นที่ประจักษ์กับประชาชนนะคะว่า
อืม ใช่ค่ะ อืม
นายวิชามหาคุณเองซึ่งเป็นปปชเนี่ยก็ออกมาพูด ในช่วงนี้จะพูดเยอะมากนะคะในลักษณะที่ว่าการทุจริตเกี่ยวกับโครงการ เกี่ยวกับเรื่องข้าวเนี่ยมันเป็นเรื่องร้ายแรงมากนะคะเพราะว่าชาวนาเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่
ค่ะ อืม
ยากจนนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ เดือดร้อนนะคะไม่ควรจะไปเอารัดเอาเปรียบชาวนานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือพูดอย่างนี้เนี่ยนะคะสังคมเนี่ยก็จะรู้สึกโอ้โหปปช
อืม
เนี่ยเห็นความสำคัญใช่ไหม
ค่ะอืม
ของเรื่องของโครงการของรัฐบาลเกี่ยวกับ ราคาข้าวต่างๆนะคะเกี่ยวกับการกินดีอยู่ดีของชาวนาอะไรต่างๆแต่มันไม่ใช่นะคะเพราะว่าที่ผ่านมานั้นกรณีของโครงการข้าวนะคะประกันราคาข้าวของนายอภิสิทธิ์เนี่ย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะซึ่งเป็นรัฐบาลมาเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะก็ขณะนั้นเนี่ยก็ได้ถูกยื่นเข้าปปชเหมือนกันปรากฏว่า
ค่ะ อืม
อืม
จนบัดนี้เนี่ยไม่ได้ทำใช่ไหม 3 ปีแล้ว
ค่ะ
เงียบเลยค่ะ
อะนะคะแต่ว่าของ รัฐบาล เพื่อไทยเนี่ยนะคะนำ
ค่ะ
ค่ะ
โดยนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะกลับถูกเร่งรัดนะคะถูกตัดพยานนะ
อืม
อืม
คะหรือว่ามีการ ตัดพยานนะคะที่บอกว่าจะ เป็นพยานซึ่งจะมาหักล้างข้อมูลนะคะกับทางนางสาวสุภาปิยจิตนะคะซึ่งเป็นรองปลัดกระทรวงการคลังเดิมเนี่ยนะคะและขณะนี้ก็มาเป็นปปชอีก
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่มันมีความเคลือบแคลงมากเกี่ยวกับตัว
อืม
ค่ะ
บุคคลด้วยนะคะแล้วก็พฤติกรรมในการรับคดีการขั้นตอนกระบวนการในการพิจารณาคดีต่างๆการเร่งรัดอย่างเห็นได้ชัด
ก็คือเหมือน
ค่ะ
นะคะ
กับว่าสองมาตรฐานใช่ไหมคะอาจารย์คดีนี้ล่าช้าจนเกินไปคดีนี้ก็ไวจนเกินไป
ค่ะ ใช่ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีปรสที่เรารู้กันเนี่ยนะคะเกี่ยวกับ
อืม
อืม
เรื่องของพรบเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยนะคะที่
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้ประเทศชาติเสียหายมากมายเนี่ย
อืม
ชัดเจนว่ากำลังจะหมดอายุความเลยนะคือทิ้งดองไว้จนขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ อืม
ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันตอนนี้ประเทศไทยเราไม่ต้องไปพูดกันแบบปิดๆบังๆแล้วมันแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอย่างชัดเจน
ค่ะ
ค่ะ
ฝ่ายหนึ่งถูก คดีทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะคะถล่มโจมตีอย่างรุนแรง
อืม
นะคะแล้วก็โอกาสในการที่จะ อธิบายขยายความอะไรมีน้อยมากนะคะอีกฝ่ายหนึ่งนี่ก็ลอยนวลไป
ค่ะ อืม
นะคะจน
อืม
10-20 ปีก็ลอยนวลต่อไป
ค่ะอืม
ค่ะอาจารย์คะในเดือนพฤษภาคมเนี่ยที่ปปชจะมีการตัดสินในเรื่องของรับจำนำข้าวตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นการจับตามองได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นไหมเนี่ยก็ขึ้นอยู่การตัดสินในครั้งนี้ค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะที่จริงเนี่ยนะคะ การเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนในการ ไป เรียกว่าไปเรียกร้องนะคะให้ปปชนั้นทำหน้าที่ ในการตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชันอย่างทั่วถึงครอบคลุมนะคะไม่เลือกปฏิบัติ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช้สองมาตรฐานเนี่ยมีมาอย่างต่อเนื่อง
อืม
ค่ะ
นะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจให้ความสำคัญเหมือนถึงสื่อหลักเนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับกลุ่มอย่างเช่น
ค่ะ
พ พปช.นะหรือว่ากวป.กลุ่มคนเสื้อแดง
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะกลุ่มต่างๆที่ไปอยู่ที่หน้าปปช.
อืม
นะคะ แต่ว่าหลังจากที่มีการประกาศพรบความมั่นคงพรกฉุกเฉินต่างๆเนี่ยนะคะกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็ได้ถอนกำลังออกมานะคะเนื่องจากว่าเราก็เห็นการใช้ความรุนแรงของกลุ่มกปปส.โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กลุ่มแจ้งวัฒนะนะคะใช้
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ความรุนแรงมากนะคะเพราะฉะนั้นไม่ปลอดภัยต่อพี่น้องมวลชนนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
การที่มีกลุ่มประชาชนเนี่ยนะคะ ไป ประท้วงการทำหน้าที่ของปปช.อย่างต่อเนื่องอันนี้ก็แสดงให้เห็นนะคะว่าปปช.นั้นนะคะไม่มีความชอบธรรมนะคะในการทำหน้าที่มานาน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วนะคะ แต่ว่าเสียงของประชาชนกลุ่มนี้ยังไม่ถูกรับฟัง
ค่ะ
นะคะโดยสื่อหลักสักเท่าไหร่
อืม
นะคะแต่ขณะนี้เนี่ยถ้าปปช.เนี่ยจะทำการ ชี้มูลความผิดนะคะและเป็นการซ้ำเติมวิกฤตที่มีอยู่ในขณะนี้เนี่ยให้มันรุนแรงมากยิ่งขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เชื่อว่ามันอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย
อืม
นะของประชาชนซึ่งได้อดทนมาโดยตลอดเนี่ยนะคะ หลังจากที่มีการชุมนุมของกลุ่มกปปส.นะคะแล้วก็เขาก็ไปแสดงออกมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานแล้วล่ะนะคะ
ค่ะ อืม
นับปีเลยนะคะสำหรับกลุ่มที่ไปอยู่ที่หน้าปปช.กัน
ค่ะ
นะถ้าครั้งนี้เนี่ยดิฉันคิดว่ามันไม่ใช่ว่า มันจะมีการ ออกมาเรียกว่าทางปปช.เองเนี่ยนะคะหรือว่ากลุ่มพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะคะแล้วก็ปปส.เนี่ยมักจะพูดในทำนองที่ว่า
ค่ะ
กลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยพอไม่พอใจในผลคำวินิจฉัยก็จะออกมาซึ่งจริงไม่ใช่นะเขา
อืม
ออกมาเรียกร้องให้คณะกรรมการปปช.เนี่ยนะคะ ยุติบทบาทการเป็นปปช.มานานแล้วนะคะแต่
ค่ะ
ค่ะ
พวกท่านยังดื้อด้านอยู่นะยังไม่ไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งพฤติกรรมนะคะการชี้มูลความผิดในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นอีกเนี่ยนะคะก็คงจะ
อืม
มีโอกาสเหมือนกันมีความสุ่มเสี่ยงนะคะ
อืม
อืม
ที่พี่น้องประชาชนนั้นก็อาจจะ เห็นเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
รัฐบาลนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่ว่ากลุ่มประชาชนเนี่ยเขาปกป้องรัฐบาล
ค่ะ
ค่ะ
แต่เขาปกป้องกระบวนการประชาธิปไตยเพราะรัฐบาลเนี่ยมาจากการเลือกตั้ง
อืม ค่ะ
นะคะขณะนี้เนี่ยเรื่องใหญ่ๆของประเทศเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนอะไร
อืม
ก็คือคนกลุ่มหนึ่งต้องการให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตย
ค่ะ
นะคะซึ่งการเป็นประชาธิปไตยก็คือ1สิทธิ์1เสียงเท่ากันนะการเคารพ1สิทธิ์1เสียงเพราะฉะนั้นการที่จะมีนโยบายมีมติอะไรต่างๆของประเทศการใช้อำนาจรัฐเนี่ยมันต้องมาจากประชาชนอย่างแท้จริงก็
ค่ะ
ค่ะ
คือผ่านการเลือกตั้งนั่นเอง
อืม
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยบอกว่าทำยังไงก็ได้นะคะให้ไม่มีการเลือกตั้ง
อืมจะ
อืม
นะคะ
ปฏิรูปก่อนอืม
ทำยังไงก็ได้ให้คนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่มาจากคนที่พวกเขาพอใจ
ค่ะ
ค่ะ
ชอบใจคนกลุ่มเดียวเนี่ยนะ ให้เข้ามาใช้อำนาจรัฐ
อืม
ใครที่อยู่ในอำนาจรัฐแล้วให้ใช้อำนาจรัฐนะคะ เอาโทษลงความผิดอะไรต่างๆกับ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแม้จะไม่เป็นธรรมแม้จะไม่ยุติธรรมอย่างไร
ค่ะ อืม
นะคะก็จะใช้อำนาจแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอำนาจนี้คุณได้มาอย่างไงอำนาจของคนที่อยู่ในอำนาจ ตุลาการขณะนี้เนี่ยมาจากการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 นะคะนี่มันมีสืบสายกันมาแบบนี้นะคะเพราะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเรื่องใหญ่ๆของประเทศมันจึงอยู่ที่ประเด็นเดียวว่าเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้ง
อืมค่ะ
ค่ะ
แค่นั้นเอง
อีกกลุ่มหนึ่งค่ะอาจารย์ถือว่าตอนนี้เป็นกระแสอย่างมากโดยเฉพาะข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขโดยสัปดาห์ที่แล้วทางด้านของนายแพทย์ณรงค์เองก็ไม่ไปร่วมประชุมที่ทางด้านสอรสจัดขึ้นก็บอกว่าอาจจะมีการเข้าข้างหรือเอ็นเอียงไปทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างชัดเจนวันนี้ทางด้านข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาแสดงจุดยืนว่ายังไงก็ต้องเข้าข้างนายแพทย์ณรงค์อาจารย์แสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่า ข้าราชการทำแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่า
ค่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะข้าราชการมาจากไหนข้าราชการไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็ข้าราชการนั้นก็จะต้องจริงๆเป็นเพียงเป็นผู้ให้บริการกับประชาชน
อืมค่ะ
นะคะซึ่งต้องทำตามนโยบาย
ค่ะ
ของรัฐบาลรัฐบาลมีความชอบธรรมที่จะออกนโยบายเพราะรัฐบาลมาจากประชาชน
ค่ะ
ส่วนข้าราชการไม่ได้มาจากประชาชน
อืม
นะคะก็แน่นอนว่าส่วนหนึ่งมาจากการสอบด้วยความสามารถศักยภาพของตัวเองนะคะเกี่ยวกับ งานในสาขาวิชาที่ต้องไปทำหน้าที่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆไม่ควรที่จะถือว่าการมีอำนาจรัฐเล็กๆในส่วนของหน้าที่ของตัวเองนั้นจริงๆ
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่มีอำนาจรัฐนะคะเป็นมีหน้าที่ตาม
ค่ะ
อำนาจหน้าที่นะคะที่ได้รับมอบหมายนะคะโดยรัฐบาลที่มาจากประชาชนถ้าไม่ได้
บทบาทของหน้าที่ตัวเอง ค่ะ
ค่ะ
รับมอบหมายท่านทำงานไม่ได้นะปลัดกระทรวงนี้ถ้าท่านไม่ได้รับมอบหมายท่านทำงานไม่ได้นะคะควรจะรู้พื้นที่ของตัวเองในการทำหน้าที่นะคะแล้วก็ทำหน้าที่ให้บริการประชาชนไปอย่างนี้ไม่มีปัญหา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเนี่ยสามารถจะมีอำนาจเหนือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนี่ก็คุณใช้อำนาจเหนือประชาชนแล้ว
อืม ค่ะ
นะคะเราก็เกิดความเคลือบแคลงเพราะว่ากลุ่มข้าราชการเหล่านี้เนี่ยขณะนี้มันมีความพยายามหรือความคิดกันไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ความคิดฝันมั้งนะคะมโนกันไปว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดสุญญากาศเนี่ยนะคะรัฐบาลนี้นะคะไม่สามารถที่จะให้ คณะรัฐมนตรีคนใดเลยเนี่ยนะคะสามารถจะเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีต่อไปได้จนกว่าการเลือกตั้งจะเสร็จสิ้นเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ปลัดกระทรวงเนี่ยก็อาจจะขึ้นมาทำหน้าที่เป็น
อืม
อืม
รัฐมนตรีรักษาการหรือว่า
ค่ะ
มีการเลือกในหมู่ของปลัดกระทรวงด้วยกันเองแล้วก็ขึ้น
อันนี้คือเป็นการ
อืม
มาเป็น
คาดการณ์ของเขาใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะเพราะว่ามันก็มีการชี้ช่องในทำนองนี้
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะว่าปลัดกระทรวงเนี่ยคือสุญญากาศมันเกิดไม่ได้
อืม
ปลัดกระทรวงอาจจะขึ้นมารับหน้าที่ตรงนี้ก็ได้นะคะ
อืม
ค่ะ
นี่ก็คือเป็นการตีความของนักกฎหมายไปนะคะ
ค่ะ
อืม
หรือเขาอาจจะคิดในแบบที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนั่นก็คือในปี 2549 19 กันยายน
ค่ะ
นะคะซึ่งใครก็ตามที่ไปสนับสนุนคณะรัฐประหารเนี่ยก็อาจจะได้ขึ้นมาเป็น
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีใช่ไหม
ค่ะ
ในรัฐบาลนะคะที่เป็นรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
อืม
นะคะ
อืม
ที่อย่างเงี้ยเขาอาจจะคิดหวังว่าถ้าคณะ กองทัพเนี่ยนะคะออกมายึดอำนาจเบ็ดเสร็จนะคะแล้วก็ตั้งรัฐบาลขึ้นมานะคะคนเหล่านี้ถ้าไปเลือกฝักฝ่ายนะคะที่เป็นปฏิปักษ์กับรัฐบาลที่มาจากประชาชนเขาก็อาจจะได้ตำแหน่งหรือเปล่าอันนี้มันเกิดขึ้นแล้วไง
ค่ะ อาจจะได้ผลประโยชน์ไปด้วย
อืม
ทำให้ประชาชนอดคิดไม่ได้นะคะว่าการที่คุณออกมามีบทบาท
ค่ะ
โดยที่มันไม่อยู่ในขอบเขตอำนาจหน้าที่ของตัวเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณกำลังต้องการอะไรนะคะ
ค่ะ
อย่าอ้างนะคะในเรื่องของว่ารัฐบาลที่ทำหน้าที่อยู่ตรงนี้เป็นรัฐบาลโกงต่างๆคุณไม่มีสิทธิ์ไปตัดสิน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อืม
หรือแม้แต่ที่เราพูดกันเนี่ยเรื่องของปปช.ตัดสินเนี่ยรับรองว่าการตัดสินของปปช.ขณะนี้เนี่ยนะคะมันไม่สามารถที่จะ ทำให้เกิดข้อยุติในสังคมความขัดแย้งในสังคมนี้ได้อีกต่อไป
ค่ะ
นะเพราะว่ามันเป็นระยะเวลามาตั้งแต่รัฐประหาร 19 กันยายน 2549 และสะสมนะคะความไม่พอใจของประชาชนมาอย่างต่อเนื่องนะ
อืม
ค่ะ
คะจนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นที่บอกว่าฟางเส้นสุดท้ายจะเกิดขึ้นนะถ้าท่านยังดื้อดึงนะคะในการที่จะชี้มูลความผิด
อืม
ค่ะ
อย่างไม่เป็นธรรมอย่างใช้2มาตรฐานเช่นนี้นะคะ
อืม
ทางที่ดีที่สุดปปช.ขณะนี้นะคะยุติ นะคะการพยายามจะเดินหน้าในเรื่องของคดี ของทางรัฐบาลนี้แล้วไปเริ่มตามลำดับค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ปลส.มาก่อนเลยนะคะด่วนเลยนะคะเนี่ยคุณจะยุติข้อขัดแย้งได้นะคะทำไปตามลำดับของคดีไม่ใช่
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ว่าดึงแฟ้มไหนที่คุณอยากทำดึงขึ้นมาทำก่อนนะคะทำให้เราเนี่ยอดเคลือบแคลงไม่ได้ว่าขณะนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่าการสมรู้ร่วมคิด
อืม
ค่ะ
นะคะของกลุ่มองค์กรอิสระต่างๆเหล่านี้และไปผสมกับกลุ่มข้าราชการ
ค่ะ
ระดับสูงอย่างปลัดกระทรวงบางกระทรวงอย่างที่ชัดเจนออกมาแล้วแบบนี้แหละนะคะ
อืม
ค่ะ
ทำให้ขณะนี้เนี่ยประเทศไทยก็เลยสุ่มเสี่ยงต่อภาวะของความขัดแย้งที่จะนำไปสู่ความรุนแรงได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
สรุปก็คือในตอนนี้ทางด้านขององค์กรอิสระองค์กรต่างๆทั้งศาลปปชหรือกกตเองก็ต้องทำหน้าที่ในส่วนของตัวเองให้ดีที่สุด
เฉพาะส่วนของตัวเอง
ค่ะ
ค่ะอย่าไปก้าวล่วงอำนาจของคนอื่นแล้วก็ต้องอยู่ในกรอบของความถูกต้องและระบอบประชาธิปไตยนะคะอาจารย์วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะที่เข้าร่วมพูดคุยในรายการเราขอบคุณค่ะ
ใช่ ต้องค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะยินดี
อาจารย์
อาจารย์
ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะถือว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราต้องการทางออกที่สงบสุขและสันติวิธีในการหาทางออกให้กับประเทศโดยที่ประชาชนทุกคนนะคะถือว่ามีส่วนร่วมที่จะหาหนทางและสันติวิธีให้กับประเทศไทยของเราสงบสุขค่ะวันนี้รายการที่นี่ MV5 หมดเวลาลงแล้วนะคะสามารถติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ